ขั้นตอนการใช้ลูกประคบนะคะ ก็คือเตรียมกะละมังไว้นะคะ แล้วก็ลูกประคบ1ลูก แล้วก็น้ำร้อนนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ให้สมุนไพรอิ่มน้ำนะคะ ก็คือแช่ไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ คึงไว้นะคะ การที่ให้แช่น้ำร้อนไว้นะคะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยมันเป็นสมุนไพรแห้ง ถ้าโดนน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ซึมได้เร็ว ถ้าเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาเนี่ย อุณหภูมิธรรมดา ก็จะทำให้สมุนไพรเนี่ยอิ่มน้ำได้ช้านะคะ ขณะที่รอแช่นี้ก็ต้มใช้หม้อซึ้งนะคะ จุดเตาแก๊สเอาไว้นะคะ ให้ร้อนนะคะ ให้ร้อน นะคะ นี่นะคะ เอาให้ท่วมนะคะ นี่สมุนไพรก็จะเริ่มซึมออกมานะคะ การใช้น้ำร้อนจะทำให้ขั้นตอนมันไวขึ้นด้วย การต้มน้ำในหม้อซึ้งถ้าใช้น้ำร้อนต้มก็จะยิ่งดีนะคะ คีบไว้นะคะ พอควันออกนี้แล้วนะคะ ก็ นำลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ สักประมาณ 10 นาที